ในชีวิตจริง คนที่น่ากลัวที่สุด มักไม่ใช่คนที่ตะโกนเสียงดัง หรือทำร้ายคนอื่นแบบชัดเจน คนที่น่ากลัวจริง ๆ กลับเป็นคนที่นิ่ง มีความมั่นคง และไม่จำเป็นต้องแสดงพลังให้ใครเห็น เพราะความน่ากลัวแบบนั้นไม่ได้มาจากการทำร้าย แต่เกิดจากความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ลึกเกินกว่าจะหลงเข้าไปเล่นเกมของคนอื่น พวกเขาไม่ได้ต้องการให้คนอื่นกลัว แต่พวกเขาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่จะมาทะเลาะหรือมาท้าทาย เพราะในใจของคนแบบนี้มีอะไรที่มากกว่าการพิสูจน์ตัวเอง และมากกว่าการชนะใครสักคน พวกเขาไม่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของการเปรียบเทียบ ไม่วุ่นวายกับความเห็นของคนอื่น และไม่ยอมให้ความอ่อนไหวของตัวเอง ถูกเอาไปเป็นเครื่องมือของคนอื่นได้ง่าย ๆ คนทั่วไปมักคิดว่าการไม่มีศัตรูคือการอ่อนแอหรือไม่กล้าสู้ แต่จริงๆ แล้วการไม่มีศัตรูมักเป็นสัญญาณของความแข็งแรงที่แท้จริง คนที่น่ากลัวที่สุดมักไม่มีศัตรู เพราะเขาไม่ได้สร้างเหตุให้เกิดศัตรู เขาไม่ไปแย่งชิงความถูกต้อง ไม่ไปต่อสู้เพื่อแสดงอำนาจ และไม่ให้คนอื่นมีโอกาสมีเรื่องกับเขาได้ง่าย ๆ พวกเขาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และนั่นทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าการเผชิญหน้ากับเขาไม่มีความหมาย ไม่คุ้มค่า และไม่ใช่ทางที่ควรเดินเข้าไป ในบทความนี้เราจะเดินไปพร้อมกัน เพื่อเข้าใจว่าเหตุใดคนที่น่ากลัวที่สุดจึงมักไม่มีศัตรู เพราะสิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นความสงบที่มีพลัง เป็นการอยู่เหนือเกม และเป็นการมีพลังภายในที่ไม่ต้องแสดงออกมาให้คนอื่นเห็น คุณจะได้เห็นว่า ความน่ากลัวแบบที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าท้าทาย ไม่ใช่ความน่ากลัวที่มาจากการทำร้าย แต่เป็นความน่ากลัวที่มาจากการรู้จักตัวเอง และการไม่ยอมให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปในวงจรความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ข้อที่ หนึ่ง เพราะเขาไม่จำเป็นต้องชนะใครเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง คนส่วนใหญ่มักสร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเป็นคนเลว แต่เพราะลึกๆแล้วกำลังกลัว กลัวว่าจะดูด้อย กลัวว่าจะถูกมองข้าม กลัวว่าเสียงของตัวเองจะไม่มีน้ำหนัก และเมื่อความกลัวนี้ทำงาน มนุษย์จะเริ่มเปรียบเทียบ เริ่มแข่งขัน เริ่มโต้เถียง เริ่มเอาชนะ ทั้งที่หลายครั้งไม่ได้อยากชนะจริง ๆ แต่แค่ไม่อยากแพ้ คนแบบนี้จึงเหนื่อยอยู่ตลอดชีวิต เพราะทุกพื้นที่กลายเป็นสนามแข่ง ทุกบทสนทนากลายเป็นเวทีพิสูจน์ตัวเอง และทุกคนรอบข้างอาจกลายเป็นศัตรูได้ง่ายมาก ในทางตรงกันข้าม คนที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องชนะใคร เขาไม่รีบโต้ ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบแสดงความเหนือกว่า ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนหรือคิดไม่ทัน แต่เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ถูกตัดสินจากการเอาชนะคนอื่น ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่มีตัวตนภายในมั่นคง เขารู้ว่าตัวเองคือใคร ยืนอยู่ตรงไหน ต้องการอะไร และไม่ต้องให้ใครมายืนยันสิ่งนั้นให้ เมื่อคนแบบนี้อยู่ในวงสนทนา เขาอาจไม่ได้พูดมาก แต่ทุกคำที่พูดมีน้ำหนัก เพราะไม่ได้พูดเพื่อปกป้องอีโก้ ไม่ได้พูดเพื่อยกตัวเองขึ้นเหนือคนอื่น แต่พูดจากความเข้าใจและความมั่นใจที่ไม่ต้องอวด และสิ่งที่น่าสนใจคือคนรอบข้างจะสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง พลังของคนที่ไม่จำเป็นต้องแย่ง ไม่จำเป็นต้องแข่ง ไม่จำเป็นต้องกดใครเพื่อยืนสูง คนแบบนี้จึงแทบไม่มีศัตรู ไม่ใช่เพราะทุกคนรักเขา แต่เพราะไม่มีใครรู้สึกว่าจำเป็นต้องสู้กับเขา เขาไม่เหยียบอีโก้ใคร แต่ก็ไม่ยอมให้ใครเหยียบตัวเอง และเมื่อเขาเงียบ ความเงียบนั้นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความนิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าล้ำเส้น คนที่ไม่ต้องชนะใคร คือคนที่ชนะตัวเองไปแล้ว และคนที่ชนะตัวเองได้ คือคนที่อันตรายอย่างสงบ โดยไม่ต้องมีศัตรูเลยแม้แต่คนเดียว
ข้อที่ สอง เพราะเขาเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน คนส่วนใหญ่มักสร้างศัตรูจากอารมณ์มากกว่าเหตุผล เพราะเมื่อใครสักคนใช้น้ำเสียงแรงกว่าปกติ มองแรงขึ้นนิดเดียว หรือพูดกระทบเพียงเล็กน้อย อีโก้จะลุกขึ้นมาทำงานทันที และผลักให้เราตอบโต้โดยอัตโนมัติ แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ทำแบบนั้น เขาอ่านอารมณ์คนอื่นออก แต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นดึงเขาเข้าไปเล่นเกมเดียวกัน เขารู้ว่าเสียงดังไม่ได้แปลว่ามีพลัง รู้ว่าความโกรธมักซ่อนความกลัว รู้ว่าคำประชดมักซ่อนความไม่มั่นใจ และเมื่อเขามองทะลุสิ่งเหล่านี้ได้ เขาจะไม่รู้สึกว่าต้องเอาคืน เพราะเขาเข้าใจว่าคนตรงหน้าไม่ได้โจมตีเขาจริง ๆ แต่กำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่มีการควบคุมอารมณ์สูง เขาแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนคืออารมณ์ของคนอื่น และสิ่งไหนคือพื้นที่ของตัวเอง เขาไม่รับอารมณ์ลบมาเป็นภาระ ไม่แบกคำพูดที่เกิดจากความอ่อนแอของคนอื่นมาทำร้ายตัวเอง และไม่ตอบโต้เพียงเพื่อให้สะใจชั่วคราว เพราะเขารู้ว่าการชนะด้วยอารมณ์ มักทิ้งร่องรอยระยะยาวคือความขัดแย้งและศัตรูที่ไม่จำเป็น คนแบบนี้จึงฟังเก่งโดยไม่อ่อนยอม เงียบได้โดยไม่ถูกกด และวางเฉยได้โดยไม่เย็นชา เขาเลือกตอบสนองแทนการตอบโต้ และความนิ่งของเขามักทำให้สถานการณ์ตึงๆ คลายลงโดยอัตโนมัติ คนรอบข้างอาจไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงไม่อยากมีเรื่องกับเขา แต่ลึกๆ จะรู้สึกว่าการปะทะกับคนแบบนี้ไม่คุ้ม ไม่สนุก และไม่ได้อะไรกลับมาเลย เพราะเขาไม่ให้อารมณ์เป็นเชื้อไฟ และเมื่อไม่มีไฟศัตรูก็ไม่เกิด คนที่เข้าใจอารมณ์คนอื่นได้โดยไม่หลงไปกับมัน จึงเป็นคนที่น่ากลัวอย่างเงียบๆ และเดินผ่านความขัดแย้งไปได้ โดยแทบไม่ต้องทิ้งรอยแผลไว้ให้ใครจดจำ
ข้อที่ สาม เพราะเขาไม่เปิดเผยพลังของตัวเองให้ใครเห็นง่ายๆ คนส่วนใหญ่มักเผลอสร้างศัตรู เพราะรีบแสดงมากเกินไป แสดงความเก่ง แสดงความรู้ แสดงอำนาจ แสดงความเหนือกว่าทั้งที่ยังไม่มีใครถาม และทันทีที่การแสดงนั้นเกิดขึ้น มันจะไปกระทบอีโก้ของใครบางคนโดยไม่ตั้งใจ และศัตรูก็ถือกำเนิดขึ้นเงียบๆ แต่คนที่น่ากลัวที่สุดกลับตรงกันข้าม เขาไม่รีบโชว์ไพ่ในมือ ไม่รีบอวดศักยภาพ ไม่รีบทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาเข้าใจดีว่ามนุษย์ไม่ได้เกลียดคนเก่ง แต่เกลียดความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า เมื่ออยู่ใกล้คนเก่งที่พยายามโชว์ความเหนือ และเพราะเขาเข้าใจจุดนี้ เขาจึงเลือกซ่อนพลังไว้ใช้เฉพาะตอนจำเป็น ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่มีความมั่นใจสูง แต่ไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก เขาไม่ต้องการสายตาชื่นชม ไม่ต้องการเสียงปรบมือ และไม่ต้องการให้ใครกลัวเขา เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นอำนาจที่เปราะบางและสร้างศัตรูได้ง่าย เขาเลือกใช้อำนาจแบบเงียบ อำนาจของการสังเกต อำนาจของการรอ อำนาจของการเข้าใจสถานการณ์มากกว่าความอยากเอาชนะ และเมื่อถึงเวลาที่เขาจำเป็นต้องขยับจริงๆ คนรอบข้างมักจะตกใจ เพราะไม่เคยเห็นศักยภาพนั้นมาก่อน แต่ก็สายเกินไปที่จะต่อต้าน เพราะเกมได้ถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว คนแบบนี้จึงไม่ดึงดูดศัตรูตั้งแต่ต้น เพราะเขาไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกท้าทาย ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่ากำลังถูกลดค่า และไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง และนี่คือความน่ากลัวที่แท้จริง ความสามารถที่ไม่ต้องอวด พลังที่ไม่ต้องแสดง และความมั่นใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ คนที่ถือไพ่ดีแต่ไม่รีบเปิด มักเป็นคนที่ไม่มีศัตรู เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าควรเริ่มสู้กับเขาตรงไหน
ข้อที่ สี่ เพราะเขาเลือกใช้พลังไปกับการควบคุมตัวเอง ไม่ใช่ควบคุมคนอื่น คนส่วนใหญ่มักสร้างศัตรูจากความพยายามจะจัดการผู้อื่น อยากให้คนอื่นคิดแบบที่ตัวเองคิด ทำแบบที่ตัวเองอยากให้ทำ หรือเดินไปในจังหวะเดียวกันกับตัวเอง และเมื่อความคาดหวังนี้ไม่เป็นจริง ความหงุดหงิดจะเกิดขึ้นตามมา โดยการกด การบังคับ การประชด หรือการใช้อำนาจ ซึ่งทั้งหมดนี้คือเชื้อไฟของความขัดแย้ง แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่เสียพลังไปกับสิ่งนั้นเลย เขาเข้าใจดีว่ามนุษย์ไม่สามารถถูกควบคุมได้อย่างแท้จริง และยิ่งพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ แรงต้านก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในเชิงจิตวิทยา คนแบบนี้มีขอบเขตภายในที่ชัดเจน เขารู้ว่าอะไรคือความรับผิดชอบของตัวเอง และอะไรไม่ใช่ เขาจัดการอารมณ์ ความคิด การตัดสินใจ และการกระทำของตัวเองอย่างมีสติ และปล่อยให้คนอื่นรับผลจากทางเลือกของตัวเอง โดยไม่เข้าไปแบกแทน เขาไม่ต้องยกเสียง ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องสั่งการตลอดเวลา เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครเชื่อฟังจากความกลัว แต่ให้เคารพจากความนิ่งและความสม่ำเสมอ คนรอบข้างอาจไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกเกรงใจ หรือไม่กล้าล้ำเส้นเขา แต่ลึกๆจะสัมผัสได้ว่า คนคนนี้ไม่สามารถถูกเขย่าได้ง่าย ๆ และไม่สามารถดึงเข้าไปในเกมอารมณ์ได้ คนที่ควบคุมตัวเองได้ดี มักไม่จำเป็นต้องควบคุมใคร และเมื่อไม่มีการควบคุมก็ไม่มีแรงต่อต้าน เมื่อไม่มีแรงต่อต้านศัตรูก็ไม่เกิด และนี่คือพลังเงียบที่ทรงอิทธิพลที่สุด เพราะคนที่ไม่พยายามเปลี่ยนใคร แต่เปลี่ยนตัวเองให้มั่นคงพอจะยืนอยู่ได้ท่ามกลางความวุ่นวาย มักเป็นคนที่ใครก็ไม่อยากปะทะ และไม่อยากเป็นศัตรูด้วยโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ ห้า เพราะเขาไม่ให้ใครเข้าถึงตัวตนทั้งหมดของเขาได้ง่าย ๆ คนส่วนใหญ่มักเผลอสร้างศัตรูจากการเปิดเผยตัวเองมากเกินไป เล่าทุกความคิด แสดงทุกความรู้สึก ระบายทุกบาดแผลให้คนอื่นเห็น โดยหวังว่าจะได้รับความเข้าใจ แต่ในความเป็นจริง ข้อมูลเหล่านั้นสามารถกลายเป็นอาวุธได้ทันที เมื่ออยู่ในมือของคนที่ไม่หวังดี คนที่น่ากลัวที่สุดจึงเลือกเก็บพื้นที่ภายในไว้กับตัวเอง เขาไม่ใช่คนลับลวงพรางหรือเย็นชา แต่เป็นคนที่เข้าใจว่าความใกล้ชิดต้องค่อยเป็นค่อยไป และความไว้ใจต้องถูกสร้างไม่ใช่แจกฟรี ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่มีขอบเขตทางอารมณ์ชัดเจน เขารู้ว่าควรแบ่งปันแค่ไหนกับใคร และในจังหวะใด เขาไม่ใช้ความเปราะบางเพื่อเรียกร้องความสนใจ และไม่ใช้ความจริงใจผิดที่ผิดเวลา เพราะเขารู้ว่ามนุษย์ไม่ได้มีวุฒิภาวะ พอจะรับความลึกของคนอื่นเสมอไป คนแบบนี้จึงฟังมากกว่าพูด เปิดเผยน้อยแต่จริง และเมื่อเขาพูดอะไรออกมาแล้ว มันมักมีน้ำหนัก เพราะไม่ใช่คำพูดที่หลุดออกมาจากอารมณ์ชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่ผ่านการคิดและคัดกรองมาแล้ว การที่ไม่มีใครรู้จักเขาทั้งหมดทำให้ไม่มีใครสามารถใช้เขาเป็นเป้าโจมตีได้อย่างเต็มที่ ไม่มีจุดอ่อนให้หยิบมาเล่น ไม่มีเรื่องส่วนตัวให้เอาไปบิดเบือน และไม่มีช่องให้สร้างศัตรูจากความเข้าใจผิด คนที่เก็บตัวตนไว้กับตัวเองได้ดี ไม่ได้ปิดกั้นโลก แต่กำลังปกป้องพลังของตัวเอง และเมื่อพลังนั้นไม่รั่วไหลไปตามคำพูด หรืออารมณ์ที่ไม่จำเป็น เขาจึงยืนอยู่ได้อย่างสงบมั่นคง และปลอดภัยจากศัตรูที่ไม่ควรมีตั้งแต่แรก ข้อที่ หก เพราะเขาไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุในทันที คนจำนวนมากมีศัตรูเต็มชีวิต ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เพราะใจตัวเองไวเกินไป ไวต่อคำพูด ไวต่อสายตา ไวต่อท่าที และไวต่อการถูกกระทบอีโก้เพียงเล็กน้อย พอมีใครพูดแทงใจ หรือแสดงท่าทีท้าทาย สมองส่วนอารมณ์จะทำงานทันที และผลักให้เราตอบโต้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี โดยไม่ทันคิดถึงผลระยะยาว แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ตกหลุมนี้ เขาเว้นจังหวะระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองเสมอ แม้ในใจจะรับรู้ทุกแรงกระแทก แต่เขาไม่ปล่อยให้มันบังคับการกระทำของตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่มีการยับยั้งชั่งใจสูง เขารู้ว่าการตอบโต้ทันทีให้ความสะใจระยะสั้น แต่สร้างปัญหาระยะยาว และเขาให้ค่ากับความสงบในชีวิตมากกว่าชัยชนะชั่วคราว เมื่อมีคนยั่วยุ เขาอาจเงียบ อาจยิ้ม อาจเปลี่ยนเรื่อง หรืออาจไม่ตอบอะไรเลย ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขากำลังเลือกไม่เล่นเกมที่อีกฝ่ายตั้งใจลากเขาเข้าไป และความน่ากลัวของจุดนี้คือ เมื่อคนยั่วยุไม่ได้ผล พวกเขาจะค่อยๆ หยุดเอง เพราะไม่มีแรงตอบรับให้เล่นต่อ คนแบบนี้จึงไม่ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่คุ้มค่า ไม่มีความสนุกในการปะทะ ไม่มีรางวัลจากการยั่ว และไม่มีอำนาจเหนือเขาให้ลิ้มรส คนที่ควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ดี จึงตัดวงจรความขัดแย้งตั้งแต่ต้นทาง โดยไม่ต้องเอาชนะใคร และเมื่อไม่มีการปะทะซ้ำๆศัตรูก็ไม่เกิดสะสม และชีวิตก็เบาลงอย่างน่าประหลาด โดยที่เขาไม่ต้องเปลี่ยนใครเลย นอกจากการฝึกใจตัวเองให้ช้าลงและนิ่งขึ้นทุกวัน ข้อที่ เจ็ด เพราะเขาเลือกอยู่เหนือเกมมากกว่าครองเกม คนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่ในสนามการแข่งขันตลอดเวลา แข่งว่าใครเก่งกว่าใคร ถูกกว่าใคร สำเร็จเร็วกว่ากัน และใครเหนือกว่าในสายตาคนอื่น เมื่ออยู่ในเกมแบบนี้นานวันเข้า ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวสามารถกลายเป็นศัตรูได้หมด เพราะทุกคนคือคู่แข่ง แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ยอมจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบนั้น เขามองเห็นเกมทั้งหมด และเลือกไม่ผูกตัวตนไว้กับผลแพ้ชนะ เขาเข้าใจว่าการครองเกมต้องแลกด้วยแรงต้าน ต้องรับสายตาอิจฉา ต้องเผชิญการท้าทายไม่รู้จบ แต่การอยู่เหนือเกมคือการไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป ในเชิงจิตวิทยา นี่คือคนที่แยกคุณค่าของตัวเองออกจากการเปรียบเทียบทางสังคมได้สำเร็จ เขาไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเพื่อรู้ว่าตัวเองมีความหมาย ไม่ต้องให้ใครแพ้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกชนะ และไม่ต้องให้ใครต่ำกว่า เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสูงกว่า เมื่อเขาพูดหรือกระทำอะไร จะไม่มีกลิ่นของการอวดหรือการกด แต่จะมีความนิ่งและความชัดเจนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยมากกว่าถูกคุกคาม คนแบบนี้จึงไม่ดึงดูดศัตรู เพราะไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังแพ้ หรือถูกลดค่าอยู่ต่อหน้าเขา และในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครกล้าดูถูกหรือเหยียบย่ำเขา เพราะขอบเขตของเขาชัดเจนและหนักแน่นอย่างเงียบๆ การอยู่เหนือเกมไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเข้าใจโลกดีพอ จะไม่ต้องเล่นตามกติกาที่ทำให้ใจตัวเองสึกหรอ และเมื่อคนหนึ่งคนไม่เล่นเกมอีโก้กับใคร เขาก็ไม่ต้องมีศัตรู เพราะศัตรูมักเกิดจากเกมที่ทั้งสองฝ่ายยอมเข้าไปเล่นด้วยกันเท่านั้น คนที่น่ากลัวที่สุดมักไม่มีศัตรู ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยเจอความขัดแย้ง แต่เพราะเขาเลือกไม่ให้ความขัดแย้งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เขาไม่ต้องชนะใครเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าคุณค่าไม่ได้ถูกตัดสินจากการเอาชนะคนอื่น เขาเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นโดยไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน เพราะเขารู้ว่าอารมณ์ของคนอื่นไม่ใช่ภาระของเขา เขาไม่เปิดเผยพลังของตัวเองให้ใครเห็นง่ายๆ เพราะเขาไม่อยากให้ใครมีอาวุธในการทำร้ายเขา เขาเลือกใช้พลังไปกับการควบคุมตัวเอง ไม่ใช่ควบคุมคนอื่น เพราะเขารู้ว่าการควบคุมคนอื่นสร้างศัตรู แต่การควบคุมตัวเองสร้างความสงบ และเขาไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุในทันที เพราะเขารู้ว่าการตอบโต้ทันที มักทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ทำให้คนอื่นกลัว แต่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นไม่อยากมีเรื่องด้วย เพราะเขาอยู่เหนือเกมของอีโก้และการเปรียบเทียบ เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป และเมื่อเขาอยู่เหนือเกม เขาก็ไม่ต้องมีศัตรู ศัตรูมักเกิดจากการเล่นเกมร่วมกันเท่านั้น หากคุณอยากมีชีวิตที่เบาและสงบขึ้น อยากมีพลังที่ไม่ต้องแสดง อยากเป็นคนที่คนอื่นเคารพโดยไม่ต้องกลัว คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในห้อง คุณเพียงต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเอง ฝึกนิ่ง ฝึกควบคุมอารมณ์ และเลือกใช้ชีวิตแบบที่ไม่สร้างเหตุให้ใครต้องเป็นศัตรูกับคุณอีกต่อไป และนั่นคือความน่ากลัวที่แท้จริง ความน่ากลัวที่มาจากความสงบและความมั่นคงภายในที่ไม่มีใครทำลายได้